โอเคครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็จะมาลง rank 41 กันนะครับ โอเคเรามาลง rank 41 กันเลย โก2อะครับเอ้ยไม่ใช่ 41 คงจะไม่ไหวครับ เอาประมาณ 21 พอ 21 ละกัน 21 ละกัน 21 ละกัน โอเคครับรอแป๊บนึงครับ ตึงเกินไง Grandmaster ไงตึงเกิน ต้องใช้สูตรแล้วสินะ โอ้อันนี้คือสูตรแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6ได้แน่นอนสูตรนี้ เห็นไหมครับผมบอกแล้ว ได้แน่นอน ผมบอกแล้วว่าได้ มันไม่ค่อยอยากจะโม้นะครับ โอเคลงแรง 41 41อะ 21เฮ้ยถ้าเกิดเราวิ่งไปแล้วเราเปิดวงปุ๊บเราต้องไปใกล้ๆก่อน แล้วก็ <coughs> แล้วพอเข้าไปอีกทีนึงก็ เอ้าทำไมมันไม่เป็นวะ อ๋อ GM แก้แล้ว อ๋อ GM แก้แล้วว่า GM ไม่น่าแก้เลยนะ GM อะไรวะเนี่ย โอเคเราไปเจอในเกมเลยแดนชำระบาปเถอะมาแดนชำระบาปมา ขอแดนชำระบาปสักหน่อยมา เกาะสวรรค์ โอเคไม่เป็นไร <coughs> มาเรามาโหด แบบ <coughs> CGG ยังเอาไม่ลงอะครับ ก็ CGG ยังเอาพวกผมไม่ลงอะพูดแค่นี้แหละ <coughs> โอเค โอสเก็ตบอร์ดนี้มีใครมีหรือเปล่า airboard เนี้ย มีใครมีหรือเปล่า หมด150อะครับ อันนี้ก็คือหัวคาบุกินะครับนี่หัวคาบุกิ หัวคาบุกิในราคา0เพชร โอ้ยปืนนี้ ยังไงก็สู้ฟาร์มาสผมไม่ได้หรอกครับ ฟาร์มาสผมแรงสุด เอ้า สุโคย ทุย โคยเมน นี่ก็คือหัวคาบุกินะครับนี่หัวคาบุกินี่เห็นไหมครับ หัวคาบุกิเท่จัด ไป กางเกงอันนี้คือ เอาเปลือกแอปเปิลมาแบบ กางเกงเพชรพลอยอ่ะ กางเกงเนี่ยแบบ หาซื้อไม่ได้อ่ะแบบ ประมาณ50 ล้านได้ ไม่อยากจะมองนะ ขึ้นพีคเลยดีกว่า ขึ้นพีคเลย อุ๊ยเจอคน ผมยังไม่มีเกาะเลยนะเนี่ย ยังไม่จะเกาะไอ้ห่าเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก <coughs> เกาะหนึ่งก็ยังดี ว่าข้างบนนี้มันมีเยอะเดี๋ยวเราวิ่งลงล่างดีกว่า ข้างบนมันอาจจะมีเยอะก็ได้ เราแบบเลาะไงสายเลาะ อันนี้ก็คือกระทะองุ่นนะครับนี่ โคตรแรงกระทะเนี่ย หยอกๆกระทะนี้มันราคา หลายเพชรอยู่นะครับกระทะนี้ มันหลายเพชรอยู่นะกระทะไออันเนี้ย <coughs> โอเคอุ้ย เกลือจัด ยังถังนั้นก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย ช่างแม่งเลย จงเลือกปืน AK มา อะไรวะ ไอ้กะ ถ้า ปัง ปัง <coughs> โอเคครับ โอ้ย ปืนนี้ ผมไม่เล่น โอ้ หมวกสอง อ้าว กีบมือสอง เกราะสอง ไม่มีกีบมือแล้ว ไม่ใช่ เอ้า เข้าทางผิด เฮ้ย อุ้ย กระเป๋าสอง ขอบคุณ ใครเจอซองผมเป็นศพทุกรายอะครับ <coughs> ร่วงหมดอะ บอกแค่นี้แหละ นี่แหละครับ ผมก็ยังไม่เจอคนสักคนเลย แต่เขาจะหวาดกลัวครับ หวาดกลัวคนเก่งมาเล่นนะครับ คนเก่งมาเล่นก็แบบ ก็แชมป์อะครับ ก็ไม่อยากจะโม้อะ ก็แชมป์อะ พูดแค่นั้นแหละ ก็คือแชมป์ ผมอะแชมป์อยู่แล้ว เกมไหนอะ โอ้ ใครแบบอยากให้ผมแบกก็ได้นะผมก็จะแบกนะ เฮ้ย มีคนเปล่าวะ ผมไม่กลัวหรอกครับผมใส่หัวคาบุกิมาเนี่ย หัวคาบุกิ เอาก็คือว่าศพโอ้ยแม่งทิ้งกระสุนสไน คิดว่าศพ โอ้ยบักห้ามึง เย็ดไม่เอา เฮ้ยศพเยอะนะเนี่ยท่านผู้ชม ศพ เยอะนะเนี่ยแถวนี้ โอเค หัวคาบุกิไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วว่า หัวคาบุกิไม่เคยเจอกลัวใครอยู่แล้วนะหัวคาบุกิ เฮ้ย อันนี้กับระเบิด การเทคนิคขึ้นบ้านเราต้องเช็คตรงนี้ก่อน โอเค ตอนนี้เราต้อง <coughs> หายานะครับ ยา ใครอยากให้ มาแบบ ลงแรง 4v4 จัดอันดับก็ได้นะครับเพราะแรง 4v4 อาจจะอันดับผม ฮีโรอีก5ดาวตอนแรกฮีโรอีก8ดาวตอนนี้ตกมา5ดาวแล้ว เพื่อนมันกากอ่ะเพื่อนแบบแบกกากอ่ะผมก็เลยตก จริงไหมท่านผู้ชม เพื่อนกากอ่ะก็เลยแบก ไม่เจอคนเลยวะ อยากเจอคนนะครับ วงอยู่ทางนั้นเหรอ งงแดก อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไงพูดถึงคน พูดถึงคนก็มาเลย โอ้หลอย โคตรขี้หลอยอ่ะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ เจอพวกหลอยก็อย่างนี้แหละ ท่านผู้ชม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ใครชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย จะได้แบบทำคลิปให้ดูเรื่อยๆ ใครชอบนะกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับโอเค ผมขอส่งตู้โบ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ โอเคก็สำหรับนี้มีเท่านี้ครับก็ ไปละบ๊ายบาย ทั้งหมดก็คือการแสดงทั้งหมดนะครับโอเคไปละบ๊ายบาย